อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิ๊กมาช่วงอู้จ๋าสนทนาในช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชมยังตีเฮาเกริ่นบอกกันไป ว่าแหมหนึ่งงานตีหลายๆคนก็รอหลายๆคนก็คอยกันเหลือเกินเจ้าคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงตีโควิดที่ผ่านมาจะไม่ได้มีการจัดขึ้นนะเจ้าสำหรับงานครบรอบวันครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิดถนนขึ้นดอยปีนี้เปิดจัดขึ้นเป็นปีตีแปดสิบแปดแล้วงานจะเป็นจะได้กันพองมีกิจกรรมมาอย่างกันพองนะเจ้าวันนี้เราจะได้มาอู้จ๋ารายละเอียดกันนะเจ้า ทางด้านของพระครูปริยัติเจติยานุรักษ์เจ้าผู้ช่วยเจ้าวัดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเจ้า
เจริญพร
แห่งหนึ่งท่านนะเจ้าคุณผู้ชมทางด้านของคุณเกียรติศักดิ์สิงคลาประธานชมรมรถโบราณล้านนาเจ้า
ครับ สวัสดีครับเจริญพร
อ่า
นมัสการท่านอาจารย์ครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เจ้า แหมหนึ่งท่านเจ้าคุณผู้ชมทางด้านของคุณสุรศักดิ์มอประสิทธิ์เจ้าที่ปรึกษาชมรมรถโบราณล้านนาเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เจ้า
นมัสนมัสการครับ
นมัสการเจ้า
เจริญพรทุกท่านทั้งสามท่านจ้ะ
เราไปถึงสวัสดีผู้รวมทั้งสองท่านตัวเจ้าคุณผู้ชมอ่ะวันนี้นะเจ้าก็จะได้มาอู้จากกันถึงเรื่องของงานครบรอบวันครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิดถนนขึ้นดอยปีที่แปด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แปดสิบแปด
สิบแปด โอ้แสดงว่าเฮาจัดกันมาอย่างยาวนานเลยเจ้าพระครูเจ้าเราอู้ถึงเรื่องของประวัติความเป็นมาก่อนสักหน่อยหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอู้ถึงรายละเอียดของของงานนะเจ้าต้องบอกว่าประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัยโดยย่อฮือหมู่เฮาได้ฮู้จักพระครู
ยาวนานจ้ะ นะ นะ อืม นะ ถ้าเราพูดถึงครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย
เจ้า
คงชาวล้านนาคงไม่มีใครไม่รู้จักนะเพราะว่าครูบาเจ้าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ กับล้านนาของเราเป็นอย่างยิ่ง ตามตามหลักฐานแล้วครูบาเจ้านี้ท่านจะเป็นคนที่จังหวัดลำพูน แต่ว่าด้วยศาสนกิจด้วยกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาวัดวา ศาสนวัตถุศาสนสถานต่างๆเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างท่านมาทำที่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ว่าเป็นคนจังหวัดไหนแต่ด้วยกำเนิดแล้วท่านเป็นคนล้านนา ท่านก็ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับพุทธศาสนาของเราก็เลยเป็นที่มาการรำลึกถึงท่าน การเปิดถนนขึ้นดอยสุเทพนี้ก็เป็นหนึ่งในในงานที่ครูบาท่านทำแล้วก็เป็นที่โดดเด่นอย่างยิ่ง
เจ้า
ทุกวันนี้คนมาที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องขึ้นไปสักการะองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพ
เจ้า
แล้วก็เส้นทางที่เราขึ้นไปด้วยความสะดวกสบายทุกวันนี้
อืม
ก็เป็นที่มาจากครูบาของท่านนั่นเองจ้ะ
เจ้าเป็นด้วยด้วยบุญนะเจ้าแล้วก็ศรัทธา
บุญแต่ ศรัทธาถนนเส้นนี้สิบเอ็ดกิโลเป็นการสร้างด้วยพลังศรัทธา
เจ้า
ซึ่ง การสร้าง ที่จริงการทำถนนนี้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เจ้า
เก้า มิถุนายนเป็นวันจอบแรก ที่ครูบาเจ้านำศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันในการทำถนนขึ้นดอยแล้วไปเสร็จเอาวันที่สามสิบ
อืม อื
เมษายน
ม
สองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด
โอ้โห
นะ ใช้ระยะเวลาในการทำอยู่ห้าเดือนกับยี่สิบสองวัน
เจ้า
ไม่ได้ใช้เครื่องจักรมีแต่จอบแต่เสียมแล้วก็ใช้แบบโบราณจริงๆในการทำถนนสิบเอ็ดกิโล
เจ้า อืม เจ้า
สิบเอ็ดกิโลขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพห้าเดือนกับยี่สิบสองวันในการทำเรื่องถือว่า
อืม เจ้า โอ้
ถ้าไม่ใช่พลังพลังศรัทธาจริงๆนี้ยากที่จะทำ
อยากแต่
ยากที่จะทำได้ใช่ครับ
อยากแต่แต่เจ้าถ้าอู้ถึงมัวเฮาถ้าถ้าเฮาว่าเอาว่าบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยเฮาแปลงถนนแปลงหยังก็ยากแล้วเนาะเจ้าเนาะ
ครับครับยากมาก
<laughs> ถ้าเฮาย้อนไปบอกก่อนเนาะเจ้าเครื่องจงเครื่องจักรอะหยังเปิ้นก็บ่มีเปิ้นใจจอบใจ
ใช่ครับ
ใช่
อุปกรณ์ที่เปิ้นมีแล้วก็แฮงกายแฮงใจแฮงคนแฮงศรัทธาแต้ๆเลยจนเกิดเป็นถนนขึ้นไปตีวัดพระธาตุดอยสุเทพสิบเอ็ดกิโล
ใช่ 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 ดอยสุเทพนะ สิบเอ็ดกิโล
โอ้โห
ห้าเดือนกับยี่สิบสองวัน
ทำทุกวันนะเจ้าบ่ได้หยุดเลย
ทำทุกวัน แล้วผู้คนมาตามประวัติศาสตร์มาว่าผู้คนมาทั่วสารทิศ จนบอกว่าคนหนึ่งอย่าทำอย่าทำมากเกินไปเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ทำด้วย
<laughs>
<laughs> เพราะว่าพลังพลังที่เราเคารพรักในศรัทธาในครูบาเจ้า
เจ้า
แล้วก็ในพระพุทธศาสนาก็ได้มาทำกันจึงเป็นที่มาของถนนขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพซึ่งปีนี้ก็ครบแปดสิบแปดปี
เจ้า อืม
โดยดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพท่านก็จัดงาน
เจ้า
เป็นประจำทุกปีเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกนึกถึง คุณงามความดีที่ครูบาเจ้าได้ทำไว้ให้ศรัทธาญาติโยมได้ระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเป็นประจำทุกปีซึ่งปีนี้ก็ครบรอบแปดสิบแปดปีซึ่งจะจัด ใหญ่สองปีที่ผ่านมาติดสถานการณ์โควิด
เจ้า เจ้าเลยบ่ได้จัดอ๋อจัดกะเจ้า
ก็ยังจัด จัด แต่ว่าเราจัดไม่ได้ประชาสัมพันธ์ไม่ได้จัดยิ่งใหญ่มากมายก็คือให้ศรัทธาในหมู่บ้านดอยสุเทพของเรา
อืม เจ้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่คนงานที่อยู่บริเวณใกล้เคียงวัดมาร่วมด้วยช่วยกันในการอัญเชิญครูบาท่านแล้วก็การทำบุญ ทักษิณานุปทานและนึกถึงครูบาเป็นประจำทุกปีแม้โควิดเราก็ทำ
อืม เจ้า อ๋อทำมาอยู่แล้วพระครูบอกจะอีนะเจ้าคุณผู้ชมถ้าประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยงานใหญ่แน่นอน
ใช่ งานใหญ่แน่นอน <laughs> อย่างคราวนี้
<laughs> งาน งานใหญ่แน่นอนก็เลยว่าจัดทุกปีอยู่ละ
<laughs> จัดทุกปี
แต่ช่วงของโควิดช่วงสักสองปีที่ผ่านมาจัดเงียบๆจัดเฉพาะเป็นในชุมชน
เงียบๆใช่ใช่
ในเป็นบ้านบ้านเรือนพี่น้องประชาชนตีตีอยู่ใกล้ๆตรงหัน
ใช่ ใช่เจริญพร
พอถ้าประชาสัมพันธ์ไปเฮาก็จะห้ามบ่ได้เจ้าพระครูห้ามบ่ได้ว่าบัดนี้มาร่วมงานบัดนี้มาร่วมกันนักบ่ได้เพอพลังแรงศรัทธาเนี่ย
ห้ามไม่ได้ <laughs> ใช่ใช่ ในองค์ครูบาเจ้าใช่ใช่ใช่
โอ้ ทุกคนเปิ่นเปิ่นมีศรัทธากันอยู่แล้วปีนี้ก็จัดขึ้นถ้าอู้ถึงยาวนานมาจนถึงปีนี้แปดสิบแปดปีแล้วก็เจ้า
แปดสิบแปดปีนะก็จัดกิจกรรมมาอยู่ตอนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตเจ้าวาดจนมาปัจจุบันนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ในบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจัดให้
เจ้า อืม
ให้เพื่อที่จะให้ญาติโยมได้รำลึกนึกถึงนะ
เจ้า
ปีนี้
จุดเริ่มต้นตอนแรกเลยตีตีจะได้มีการจัดงานนี้ขึ้นมาเฮาเฮาเริ่มต้นมาได้จะไดเจ้า
ก็คือการที่รำลึกนึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัยนั่นเอง
อ๋อ เจ้า
ตั้งแต่อดีตเจ้าวาดของวัดพระธาตุดอยสุเทพท่านก็ให้ความสำคัญในกิจกรรมนี้ก็ทำสืบเนื่องกันมาเรื่อยๆจนมาถึงองค์ปัจจุบันพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนี้เป็นเจ้าวาดรูปที่เจ็ดของวัดพระธาตุดอยสุเทพกิจกรรมต่างๆที่รำลึกนึกถึง
อื ม เจ้า
บูรพาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งซึ่งครูบาเจ้าศรีวิชัยนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาต่อชาวล้านนาของเรากิจกรรมต่างๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ให้ตระหนักแล้วก็ทำกันอย่างต่อเนื่องเลยนะ
เจ้า เจ้าปีนี้ดำเนินมาเป็นปีที่แปดสิบแปดนะเจ้าคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็รอนะเจ้าสำหรับงานที่จะเกิดขึ้น
นะ ใช่
พระครูเจ้ากำหนดการรายละเอียดการจัดงานของของปีนี้เป็นจะไรผ่องเจ้า
ปีนี้หลักๆแล้วเราจะเริ่มจริงๆคือวันที่ยี่สิบเก้ามีคณะศรัทธาญาติโยมจะขึ้นไปร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมหน้าทางวัดขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพตรงโค้งที่รถเรากลับรถเวลาเราขึ้นไปหน้าบันไดนาคกันเนาะ
เจ้า อ๋อเจ้า
จะจัดกิจกรรมตรงนั้นพอตอนเช้าของวันที่สามสิบ โดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพ
เจ้า
ท่านก็จะเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ที่ไปถวายเครื่องสักการะ ที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถามีขบวน เครื่องสักการะล้านนาของเรามีการฟ้อน
เจ้า อ
เฉลิมฉลองพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
ื ม
เสร็จจากพิธีตรงนั้นยื่นยงองค์การตรงนั้นเสร็จก็จะมีขบวนแห่
เจ้า
อัญเชิญขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ
อ๋อ
ซึ่งปีนี้พิเศษ
เจ้า
ได้รับความอนุเคราะห์จากเศรษฐีใจบุญทั้งสองท่านที่มาในวันนี้นำรถโบราณมาร่วม
<laughs> อ๋อ
นำรถโบราณมาร่วมก็หลังจากที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดนำอัญเชิญเครื่องสักการะพร้อมทั้ง หุ่นขี้ผึ้งของครูบาเจ้าศรีวิชัยขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็จะถึงเวลาประมาณสัก สิบโมงก็จะมีพิธีทักษิณานุปทานเจริญพระพุทธมนต์ก็ทำบุญอยู่ตรง
เจ้า
หน้า บันไดนาคบนวัดพระธาตุดอยสุเทพ
อืม หมายถึงว่าชุดเริ่มต้นเฮานี่คือเชิงดอยนี่ก่อนก็เจ้าตีเป็นอนุสาวรีย์
ใช่ ลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย
ครูบาเจ้าแล้วก็เคลื่อนขบวนขึ้นไป
ขึ้นไปสิบเอ็ดกิโล
อ๋อ
ไปตรงนั้น
อ๋อเรียแรงศรัทธาแป๊บเดียวถึง <laughs> อ๋อเป็นกิจกรรมเริ่มตั้งแต่กี่โมงก็เจ้าพระครูเจ้า
<laughs> นะ แปดโมงเกินแปดโมงครึ่ง
อ๋อ อ๋อแล้วก็ ขบวนก็เคลื่อนขึ้นไป
ขึ้นไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆอันนี้คือเป็นกิจกรรมของวันที่สามสิบ
นะ และจะมีจุดต้อนรับอยู่สี่จุด
เจ้า อ๋อ
อ่าก็คือจุดต้อนรับสี่จุดระหว่างทางจะมีบริเวณ
ระหว่างทางเนี่ยนะเจ้า
ทางเข้าน้ำตกมณฑทาน
อืม
แล้วก็ตรงหน้าวัดผาลาด
เจ้า
แล้วก็ตรงจุดชมวิวตรงโค้งตรงกลางดอยแล้วอีกจุดหนึ่งก็ตรงจุดหอดูดาว หอดูดาว ทุกจุดทั้งสี่จุดนี้จะมีช่างฟ้อน มีพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาครูบาเจ้าก็ซึ่งปีนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูบาน้อย ท่านจะประพรมน้ำพุทธมนต์ขึ้นไปตลอดทาง
อ๋อ
พร้อมกับขบวน พอไปถึงจุดตรงนั้นครูบาก็จะลงไปประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ประจำจุด
อืม
แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก
อ๋อ ตีรอต้อนรับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแต่ละจุดต้อนรับมีการฟ้อนมีการเจริญชัยมงคลคาถาแล้วก็
เจ้า อืม
ขบวนก็จะเคลื่อนขึ้นไปต่อเรื่อยๆนะ
เจ้าและอย่างหมู่เฮาเองเนี่ยเฮาจะร่วม
ร่วมไปได้
ตรงไหนจะได้ได้เจ้าพระครู
สามารถที่จะร่วมตั้งแต่จุดแรกหรือจะตามขบวนขึ้นไปหรือจะร่วมจุดแรกแล้วไปรอที่จุดที่สี่ไอจุดที่ห้าจุดพิธี
อ๋อ เจ้า
บน
ตามกำลังของเฮาจะไหว
ตามกำลังของเรา
<laughs> ตามกำลังของเฮาจะไหว
สามารถที่จะเอารถมาร่วมด้วยได้
อ๋อ
วันนั้นได้รับความอนุเคราะห์จากทาง อุทยานแล้วก็สถานีตำรวจภูพิงก็จะมีรถตามขบวนขึ้นไป
เจ้า อืม เจ้า
เรามีรถสวยงามหรือรถโบราณจะเอามาร่วมด้วย
อื
ซึ่งปีนี้รถโบราณก็จะมีหลายคันมาร่วมในการที่จะ
ม เจ้า
อัญเชิญครูบาขึ้นไปบนวัดพระธาตุดอยสุเทพ
เจ้า เหมือนที่พระครูบอกว่าปีนี้ได้รับความอนุเคราะห์เจ้า อ่า จากรถโบราณนี่คือจากชมรมรถโบราณล้านนา
ครับ
ปีนี้นี่เฮามาร่วม เอ๊ะ เป็นปี เป็นปีแรกก็เจ้า หรือว่าเฮาร่วมโดยตลอดอยู่แล้วเจ้า
ร่วมโดยตลอดนะแต่ว่าบาง กรณีที่ว่าบ่ได้จัดงานใหญ่โตอย่างนี้ก็บ่ได้เอามาร่วมนะครับแต่เมื่อก่อนนี่ก็มีรถผมมีเมื่อกี้การเอาไปร่วม
อืม เจ้า
ที่เป็นรถโบราณแบบรุ่นรุ่นเดียวกันนี่นะฮะ
เจ้า
กรณีที่ว่าท่านอาจารย์บอกว่าปีนี้เราจะทำให้มันยิ่งใหญ่พอดีท่านไปบอกผมระยะทางระยะเวลามันกระชั้นมาก
กระชั้นชิด
<laughs>
บอกหัวอาทิตย์เดียวก็พอได้เหมือนกันแต่ว่าได้แบบนี้ได้แบบได้แบบนักนะฮะมีเต้าที่เรามีอยู่
อ๋อ หมายถึงว่าพอไปบอกกระชั้นชิดเนี่ย คือเฮามาได้อยู่ละแต่ความตีบอกจ้าเนี่ย
แต่ ครับ
คือเฮาจะไปรวบรวมรถมาได้บ่นักอีกอะเจ้า
ใช่ครับ ในชมรมรถโบราณล้านนาของเรานี่มีรถโบราณร้อยกว่าคัน
โล
ครับ
ร้อยกว่าคัน
อยู่ในร่วมสมัยนี่นะฮะประมาณร้อยกว่าคันแล้วพอดีผมเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์รถโบราณ
เจ้า เจ้า
ดูแลรถโบราณมาโดยตลอดตั้งแต่สมัย ได้รถโบราณคันแรกมานั่นนะเขามีใจฮักในรถโบราณรถเก่าเขาก็เลยทำพิพิธภัณฑ์รถโบราณ
เจ้า อืม เจ้า
เชียงใหม่เพื่อจะเก็บอนุรักษ์รักษารถโบราณที่อยู่ใน ล้านนาเนี่ยมาอยู่ที่ฮั่นหมด
เจ้า
แล้วพอดีทาง รถครูบาศรีวิชัยแขมคันหนึ่งเป็นรถเท่าแก่โง่นะก็ไปอยู่วัดบ้านปางอันนั้นก็อยู่ดูผมดูแลอยู่
เจ้า อ่า ช่วงแรก
ช่วงแรกผมเป็นรถของผมอยู่
เป็นรถของโอ
ผม้ได้มาจากโกดังเก่าๆของ
เจ้า
ทางข้าบดีทางเชียงใหม่แล้วผมก็มาอนุรักษ์ไว้แล้วพอดีทาง
เจ้า
เจ้านายไฟเหนือแล้วก็ทาง ทาง นักหนังสือพิมพ์เชียงใหม่เนี่ยเปิ้นอยากจะได้ไปไว้พิพิธภัณฑ์ครูบาศรีวิชัย
เจ้า
ที่วัดบ้านปาง
อืม บ้านปางติลี่เจ้า
ผมก็เลยยกให้เปิ้นไป
โอ้
นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบ้านปางและ
เจ้า
แห่งการหนึ่งที่อยู่ที่ท่านครูบาเคยนั่งขึ้นไปคือรถกันกันนี้นะฮะ
การการตังลุ่มตังบนเจ้า
ครับรุ่นอันเดียวกันนะอันเดียวกัน
อ๋อกันเดียวกันเจ้า
ครับ ครับคือท่านครูบาเคยนั่ง นะเขาก็รู้ว่าเป็นครูบาเคยนั่งรถคันนี้เคยอยู่เชียงใหม่มาก่อน
เจ้า
เซลร้อยกับเจ้าของ คนเก่าเพิ่นขายไปตั้งอยู่วัดไปไหนผมละ
ไปสปาตีนละอีนอเจ้า
ข้างหลังสุดเนี่ย อยู่ในสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย
อ๋อ
สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยเนี่ยพอดีผมมีพรรคพวกเป็นเลขาอยู่ในสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย
เจ้า เจ้า
เปิดติดต่อมาผมว่ารถคันนี้เปิ้นจะปล่อย
โอ้เปิ่นฮู้ก็เจ้าว่าเป็นรถที่มีมีประวัติ
ครับ เปิ้นหัวแต่เปิ้นหัวเอ่อเปิ้นหัวเป็นรถของครูบาเคยนั่ง
อ๋อกะ
ครับ แต่เฮาฮู้เฮาฮู้ปั๊บเฮาก็ติดต่อไปไปขอมา
อ๋อ พลาดมาได้ละเฮาต้องเอาคืน
ด้วยผมมีปัญญานะครับว่า <laughs> รถคันนี้ราคาแพงมาก
เจ้า
พอดีได้ท่านที่ปรึกษาแต่ก่อนท่านเคยเป็น ท่านสุรศักดิ์ บ่อประสิทธิ์ท่านเป็นประธานชมรมรถโบราณล้านนาคนแรก
อืม
คือผู้ก่อตั้งชมรมรถโบราณล้านนาตอนหลังพวกผมมาเปลี่ยนแตน
เจ้าเจ้า เจ้า
ท่านก็เลยว่าคือผมเป็นแตนท่านก็เลยเป็นที่ปรึกษาของ ชมรมรถโบราณล้านนาท่านสุรศักดิ์
เจ้า
บ่อประสิทธิ์ครับ
เจ้า
ครับเชิญครับ
นี่เป็นผู้ที่สนับสนุน
ครับครับ ครับด้วยใจฮักแท้ๆครับรถรถ พอพอดีเนี่ยก็ได้ข่าวจากคุณกิตติศักดิ์
เจ้า
ท่านก็จะเป็น
เปิ้นก็มาเล่าให้ฟังว่ารถอยู่ตรงปุ้นเพ่
ครับ
ครับ
เปิ้นจะปล่อยเองนะเจ้าเนาะ
เออพอพอได้ข่าวตรงเนี้ยว่าเออจะปล่อยไป ผมมาได้ข่าวก็รีบมามาเลยทันที
ตัดสินใจทันทีนะเจ้า
ตัดสินทางทันทีไม่ต้อง
พลาดมาได้
พูดถึงราคาราคาจะได้บัตรต้องอู้ถึงละ
โอ้เอามาเป็นของเขาให้ได้ก่อน
ต้องการ เพราะว่าเป็นเป็นของเชียงใหม่เขาจะต้องเอา
ครับ
เจ้า
บิ๊ก บิ๊กร้านบ้านเชียงใหม่นี่
บ้านเฮาอื
มา
มเฮาก็ได้มาแล้วเนาะเจ้าเนาะ
ได้มาแล้วครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้อยู่ที่ไหนก็เจ้า
อยู่ที่บ้านท่าน
อยู่อยู่ที่บ้านครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารคุณแม่จะอยู่อยู่
อ๋อ
ใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้านติด
หลังบ้าน เปิ้นเปิ้นดูแล เปิ้นดูดูแลขึ้นมาครับ
อ๋อ เจ้าคือหมู่เฮาเองนี่มีโอกาสจะจะได้พอก็เจ้าถ้าคือถ้าเฮาไปไปติดร้านอาหารคุณแม่เฮาได้หันก็เจ้า
หันเลยครับ
ได้ครับได้ได้ทันทีเลยครับได้เลยได้
อ๋อ เฮาก็ได้หันเลย อ๋อ
มีที่นั้น
วันที่วันที่สามสิบก็จะเอามาร่วมขบวน
นะครับอันนี้วันที่สาม สามสิบนี่ จะ ทางดอยสุเทพจะจัดงานตรงนี้มาผมด้วยด้วยความยินดีเอาไปเลยแต่นี้มันปัญหาว่า
เจ้า
รถคันนี้มันเป็นร้อยปี
<laughs> มันติดอยู่คอ
มันก็เหมือนกับคนคนคนจะ
คนเฒ่ากะเจ้า
คนเฒ่าจะต้องขึ้นดอยเตียวดอยขึ้นดอยสุเทพเอ๊ะมันจะได้ต้องใส่วินแชร์ละ
เจ้า อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นคนแต่นี่เธอก็ต้องต้อง ต้องใช้รถสไลด์ขึ้นไป
เจ้าคือได้ตัวเก่าเนี่ยหายจะบ่ไหวละ
นะครับ จะ ครับ
ได้
<laughs> ก็ก็
จะไปได้ช่วงระยะหนึ่งเขาก็ใส่รถ
อ๋ อ
ใส่วีลแชร์ขึ้น
เจ้าเฮาก็เซฟเซฟไว้ดีกว่าเฮาฮื้อถึงแบบว่า
ครับ ครับ
เอาให้ถึง
ยอดดอยสุเทพได้ยังม่อๆสง่างามจะอีเนาะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าอู้ถึงรถโบราณที่เฮาจะมารวบเนี่ยด้วยกิจกรรมต่างๆเฮาเฮาจะอยู่ในขบวนจะได้เฮาเฮามีกิจกรรมจะได้ของเฮาบ้องเจ้า
ครับกิจกรรมของผมนี่ทางชมรมรถโบราณล้านนาจัดทุกปีนะฮะ จัดทุกปีที่ผ่านมามีรถมาร่วมประมาณครั้งละประมาณร้อยกว่าคัน แล้วพอดีทาง เราจะจัดคือชื่องานคือชุมนุมรถโบราณล้านนา
เจ้า
ตอนที่จัดที่ผ่านมาเนี่ยคือครั้งที่เจ็ด นะฮะ
อืม
แล้วก็มีรถโบราณมาร่วมประมาณร้อยกว่าคันนะครับแล้วเขาจะทำกิจกรรมแบบนี้โดยต่อเนื่องถ้าเป็นของชมรมเขานะฮะ
เจ้า อืม เจ้า
แล้วถ้าเป็นงานของจังหวัด จังหวัดเราก็ไปร่วมเช่นงานประกวดนางงามนางนางงามเป็นนางหรือว่างาน
อ๋อ
ทางจังหวัดขอมาเขาก็จะงานไม้ดอกไม้ประดับ
เจ้า เฮาก็สนับสนุน
เราสนับสนุนรถทุกปีอยู่แล้วครับผมครับ
อื มนะเจ้ารถแสดงว่ารถของเฮาก็ออกงานตลอดนะเจ้า
ครับ ออกตลอด <laughs> งานไม้ดอกที่ผ่านมาก็ออก
<laughs> เฮาก็ออกออกงานตลอดเก็บไว้เฮาก็บ่ได้เก็บไว้ได้ไว้ได้พอคนเดียวเนาะเฮาก็มี
ใช่ครับ ครับผมไม่ใช่เจ้าของคนเดียวครับ
อ๋อ
ชมรมนั้นมันมีร้อยกว่าคนนะฮะแต่ทุกคนก็มีรถ
เจ้า
บางคนก็มีรถหลายกันอย่างท่านสุรศักดิ์ก็มีรถสิบกว่าคัน
อืม โห
เป็นรถโบราณหมดเลยนะฮะ
ตีเก็บปอกับเจ้าที่บ้านว่างอยู่สักกัน
ครับ
เออเดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสถ้าจะได้ไปไปเยี่ยมชมตีพิพิธภัณฑ์รถโบราณตัวถ้าจะจะเหมาะขนาด
ครับ พิพิธภัณฑ์ก็มีรถประมาณร้อยกว่าคัน
โอ้
เสร็จร้อยกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดแล้วก็ช่วงที่
เจ้า
นักท่องเที่ยวบ่มีเขาก็เลยปิดไป
อืม
อาจจะจะทำการบูรณะอย่างขึ้นมาใหม่
เจ้า
เสร็จร้อยก็เป็นสมบัติของคนล้านนาครับอย่างท่านสุรศักดิ์ที่ท่านได้รถมาเนี่ยเขาว่าเปิ้ลต้องการให้รถคันนี้อยู่ล้านนาอยู่เชียงใหม่
เจ้าแสดงว่า อยู่อยู่กับเฮาตลอดไปเลยเจ้า
ตลอดไปครับ
ครับ
โอ้ใครต้องบอกมาเอาจากเฮาไปได้แล้วเจ้าคุณสุรศักดิ์
มาได้แล้วครับเพื่อที่
<laughs> เฮาบ่ยอมแล้วเจ้า
ตั้ง ครับ
<laughs> นะเจ้าเราพูดถึงวันงานตีตีจะมีขึ้นในส่วนของของงานของครูบาเองรถรถโบราณเขาก็จะอยู่ในขบวนไปตลอดตั้งแต่เริ่มจนถึง
ครับ
ครับ
คือเที่ยวนี้อาจจะมีมีรถไปไปกี่กันนะฮะหมายความว่า
วัดพระธาตุเลย เจ้า
ถ้าถ้าปีหน้าท่านอาจารย์ว่า
ปีปีเนื่องจากว่าปีนี้เวลากระชั้นชิด
ครับ
กระชั้นชิด
เราก็จะมีรถจำนวนหนึ่ง
แต่ๆเลยนะเจ้า
จำนวนหนึ่งเข้ามาร่วมขบวน
อ๋อ เจ้าพระครู
แต่ตั้งใจกันไว้ปีนี้ว่าปีหน้านี้เราจะจัดงานใหญ่รถ
อ๋อ
ที่บอกว่าร้อยกว่าคันนี้จะมาร่วมในขบวนในปีหน้าแต่ปีนี้เอามามินิก่อน
เจ้าเฮาบอกล่วงหน้าก่อนเป็นปีจี้เลย
ใช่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 แต่ปีนี้ก็มี
ใช่ <laughs> ครับ
<laughs> เจ้า
ปีนี้ก็จะเป็นเก่าจริงๆเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่ในช่วงยุคนั้นจริงๆเอามาร่วมขบวนก็จะมี
อ๋อ
รถ
คันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ว่าอ่าครูบา
ครับ รถของ ครับรถครูบา
หุ่นอ่าครูบาเจ้าเป็นคนนั่งแล้วคันที่สองก็จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อ่าคันที่สามก็จะอ่าเป็นของนายกของ ตำบลสุเทพ
เจ้า
ก็จะเป็นผู้นั่งขึ้นไปคันที่สี่ก็จะเป็นพระครูบาน้อยที่ประพรมน้ำพุทธมนต์เนาะ
อ๋อ
นอกนั้นถ้าเกิดใครมีก็สามารถเอามาร่วมได้อีกเราก็เปิดขึ้นไปก็จะมีรถตามขบวนขึ้นไปอยู่
เจ้า อืม
ใครอยากจะมาร่วมนั่งรถโบราณก็แจ้งมา <laughs> แจ้ง
เจ้า
ครับ
มาถ้าทางชมรมจัดหาทันก็จะจัดให้
อ่
ครับ
ติดต่อได้
มีบาง
า
ติดต่อได้
ส่วนครับได้อยู่
มีบางส่วน
ครับ
ยินดีแล้วเจ้าตีได้มาเพาะ
<laughs> มาร่วมสร้าง
ครับ
<laughs> อ่านะเจ้า
ประวัติศาสตร์ด้วยกันปีนี้ปีที่แปดสิบแปด
แปดสิบแปด ปีหน้าแปดสิบเก้า
ท่านเริ่ม เริ่มตอนที่สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่าใช้เวลาสร้างอยู่ห้าเดือนกับยี่สิบสองวัน
เจ้า
แล้วปีนี้แปดสิบแปด
เจ้า
ไม่ได้นั่นนะเลขเบิ้ลเลยนะ
<laughs> นี่คือตัวยังคือตัวบัตันเลยเจ้า <laughs> เป็นเลข
แต่ว่าปีหน้านี้แปดสิบเก้านี้ก็จะจัดยิ่งใหญ่อีกนะ
จัดยิ่งใหญ่
ในดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าเราต้องจัดเป็นประจำอยู่แล้วนะปีหน้าก็มีเวลาจัดการแต่เนิ่นๆก็ให้ให้สมกับที่ครูบาท่านทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อชาวล้านนาของเรา
อืม เจ้า
ในการนี้ก็อยากจะเชิญชวน
เจ้า
อยากจะเชิญชวนพี่น้องศรัทธาสาธุชนชาวไทยชาวล้านนาได้มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อรำลึกนึกถึงกับ คุณประโยชน์ที่ครูบาท่านได้ทำให้กับชาวล้านนาของเรานะเราจะพูดถึงแต่สิ่งดีๆสิ่งงามซึ่งตอนนี้คณะสงฆ์คณะศรัทธาชาวล้านนา
เจ้า
กำลังที่จะขอให้ครูบาเจ้าศรีวิชัยของเราเป็นบุคคลสำคัญของโลก
เจ้า
กับยูเนสโก
เจ้า
ซึ่งขบวนกิจกรรมเหล่านี้ก็จะเป็น
ส่วนหนึ่งก็เจ้าอืม
กิจกรรมส่วนหนึ่งในงานนี้เช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งต่อไปนี้งานทุกอย่างเราทำก็จะเป็นการรวบรวมเป็นหลักฐานเป็นประวัติศาสตร์เพื่อที่จะยื่นเสนอซึ่งเชียงใหม่ของเราก็เป็นเจ้าภาพในการขอ
เจ้า แม่นเจ้า
ขอ ยื่นต่อยูเนสโกเพื่อที่จะให้ครูบาเจ้าเป็นบุคคลสำคัญของโลกนั่นเอง
อืม เจ้าเป็นนักบุญแห่งล้านนาแต้ๆเลยแล้วเปิ้นก็ต้องบอกอยู่ในสาขาสันติภาพเนาะ
ใช่จ้ะ
แล้วบ่ใจเฉพาะในประเทศไทยท่านก็แบบว่าประเทศแบบเพื่อนบ้านของเฮาทุกทุกหลายๆประเทศทั่วโลกเลย
สันติภาพ ใช่ ใช่ กลุ่มชาติพันธุ์
ใช่
เยอะแยะมากมาย
เจ้า
ที่ศรัทธาในครูบาเจ้า
เจ้าถามถามย่ำพระครูแห่งกำยังปีน้องประชาชนที่จะไปร่วมจุดแรกตีอนุสาวรีย์เชิงดอยสุ
อนุสาวรีย์
ได้เลยเฮาอยู่ตรงหันได้
ได้เลยแปดโมงเกินแปดโมงครึ่ง
หรือถ้าเฮาไหวเฮาโตยขบวน
ขึ้นไป
ก็ได้
จ้ะ
หรือไปอยู่ประจำจุดสี่จุดตีเป็นจุดต้อนรับก็ได้
ก็ได้
หรือไปรออยู่ที่
จุดสุดท้าย
ดอยสุเทพเลย
ก็ได้เช่นเดียวกัน
อ่าสะดวกตรงไหนไปได้เลย
ไปตรงนั้น
ไหวตรงไหนได้เลยเหมือนกัน
เรียนเชิญเรียนเชิญ
เจ้า อ่าท้ายนี้อยากจะให้ทั้งคุณเกียรติศักดิ์และคุณสุรศักดิ์ได้เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมงานนี้เจ้า
ครับ ผมใน พิพิธภัณฑ์รถโบราณเชียงใหม่แล้วก็ในฐานะเป็นประธานชมรมรถโบราณล้านนาครับก็ ดีใจแล้วก็ดี เต็มใจอย่างยิ่งที่จะนำรถขบวนโบราณมาร่วมแล้วก็ครั้งต่อไปนะเราจะรวบรวมรถต่างๆที่กำลังซ่อมบอกครับพรรคพวกว่าเออรีบซ่อมนะจะได้เอาเข้าขบวนแล้วอะไรประมาณนั้นนะเรายินดีเต็มที่เลยครับครับ
เจ้าเชิญชวนกันนะเจ้าจะได้ไปตึงรวมบุญกันโตยแล้วก็ได้หันรถโบราณงามๆรถโบราณเก่าๆคุณสุรศักดิ์แล้วเจ้าอู้ต้องบอ
ครับ ครับครับ
ครับ
กว่าทันนี่นี่บ่มีทันสุรศักดิ์นี่เฮาบ่ได้รถ
ใช่ครับ
ปิกมาอยู่ในถิ่นล้านนาของเฮานะเจ้า
ครับ
ครับก็ ยินดีที่จะร่วมงานกับกับทางดอยสุเทพนะครับ ซึ่งมันเป็นประวัติที่จะเชื่อมโยง กับกับทางดอยสุเทพอย่างดีครับ ก็ผมก็เลย มีความคิดว่าเต็มที่เลยแล้วเลยนึกถึงว่า เมื่อปีที่แล้วนะครับ พฤศจิกาเนี่ย ก็คือคือ เณรสมัยก่อนครูบาศรีวิชัยนะครับ คือคือตอนนี้ก็เป็นลุงลุงเมืองลุงเมืองนะครับ ซึ่ง มีชีวิตอยู่ ตอนเมื่อปีกายปีกายนี่เองผมก็เลย ไปเยี่ยมชมว่าจะจริงหรือเปล่า ก็เลยไปปรากฏว่าแต่ ก็เลยรีบ ขึ้นไปไปไปดูแล้วว่า เอารถโบราณกันเนี่ย ไปฮื้อเป็น เณรเณรนะสมัยก่อนเป็นเณรนะตอนนี้นะอายุร้อยห้าร้อยเก้าปีเอ้ยเอ้ย
ร้อยหกปี
ร้อยหกปี
เจ้า
นะครับ
ไปนั่งที่แกนั่งแกเคยนั่งอยู่แต่บันไดนะบันไดรถครับ
ตั้งแต่สมัยเปิ้นเป็นเณร
ครับ
แต่เณรแล้วก็แล้วก็เปิ้นบอกว่ายังจำได้อยู่กอเณรบอกก็ได้ค่ะปูบาเปิ้นอยู่ทางบนนี่นะผมนับถือที่สุดนี่นะครับแล้วก็ยังอยากนั่งหน่อยได้ก็อยากได้นั่งมากเลยก็เลยผมก็เลย เอา
คนมานั่ง
หูบเนี่ยนะเจ้า
ครับ
ในท่านั่งก็เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมไหมอันนี้บอกเปิ้น
นี่แหละครับ
โอ้ยจากที่เปิ้นเป็นเณรหูบตังบนสองสี่เจ็ดแปดแล้วหูบตังลุ่มปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
เปิ้นแข็งแรงอยู่เลยเจ้าร้อยหกเปิ้นอายุร้อยหกปีก็เจ้า
ได้ได้หกร้อยหกปีครับ เผอิญนะครับเนี่ยพอ ไปถ่ายรูปมาในวันนั้นก็เพียงแค่เดือนปลายๆมันก็เสียชีวิต มันเหมือนคล้ายๆว่าเปิ้นอยากจะรอนั่งรถ
เปิ้นแล้วแล้วนะเจ้าเนี่ยเนาะสมใจแล้วใจเปิ้นละ
แล้วเปิ้นก็ละสังขารไปโดยโดย สงบเลยครับ
โอ้สุดยอดแต่แต่เลยอ่าถือว่าเป็นงานใหญ่นะเจ้าคุณผู้ชมงานครบรอบวันครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิดถนนขึ้นดอยปีตีแปดสิบแปดวันที่สามสิบเมษายนนี้นะเจ้าพระครูหน้าลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยเขาเริ่มตรงท่านก่อนแปดโมงกึ่งนะเจ้าจะได้เชิญชวนคุณผู้ชมฮื้อไปรวมกันวันนี้ ต้องบอกว่ายินดีนะเจ้าที่เราได้มาอู้จากันในเรื่องนี้นะเจ้ากราบนมัสการขอบพระคุณเจ้าพระคุณเจ้า
เจริญพร
ขอบพระคุณผู้ร่วมสองท่านไปเจ้า คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวเราย่างกันกับเดียวช่วงหน้าปิ้งมาช่วงสุดท้ายของรายการเจ้า
อัปเดตอัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้าข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ